Important instructions will follow.
ไอ้นี่ด้วยไม่ เกือบแตก ครึ่งหลอดอ่ะ อีกคนนึงน่าจะเล่นไม่เป็นนะเพราะว่ามันไม่ซ่อมสักที ว่าแล้ว โอ้ เพื่อจะเอากิ่งไม้ไปตีทำไมล่ะอาวุธดีๆก็มี ผมซ่อมก่อนเพื่อนซ่อมไม่เป็น ปึ๊บปึ๊บ ซ่อมเม็ด ผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าแบบถ้าเราปล่อยโถส้วมกับผนังแตกมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เรื่อยๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูดิว่าตัวเราสกปรกไหม ไม่สกปรก ไปดูเมลกันว่ามีอะไรดี อันนี้มาจากใครไม่รู้แต่ว่าแลกอาหารสองอันเพื่อรับ เอ่อ โคบา เป็นอาวุธอะ ทำฆ่าโจรก่อน เอาเพื่อนแลกเลยเหรอ เอามาก็เอามาแล้วแลกมาแล้ว โอเค เราแลกโคบามาแล้วต่อมาจาก คนนี้ สวัสดี ฉันส่งข้อความอีเมลนี้เพื่อให้ เอ่อดำเนินเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่มอืม ส่วนนี้จะเป็นแบบทางนะ อันนี้แลกกับสบู่สองก้อน เมคคิดสอง อาหารห้า น้ำอีกสี่ ไอ้พวกนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะในเมลพวกเนี้ย เพราะยังไม่รู้ว่ามันจะแบบบั๊กไหม เพราะว่าไอ้เกมนี้มันเป็นรุ่น beta อยู่นะท่านผู้ชม เกมมันไม่ได้แบบ สมส่วนอะไรขนาดนั้น อืม เดี๋ยวขออนุญาตเช็คท่อนะ เพื่อไม่ค่อยเช็ค เออ ถ้าเป็นหนูกับแมงมุมมันไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ สิ่งที่ผมกลัวจะเป็น เอ่อ ทางด้านคนบ้าที่อยู่ในท่อ มันเอาของไปเยอะมาก ถ้าเป็นพวกหนูมันจะไอ้นี่เฉยๆ มันจะมาเป็น monster ตีเรา เดี๋ยวมาดูกันนี่ว่าพวกนี้มันแปลว่าอะไร เอ๊ะ อืม โอเคผมให้นะ หมา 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 นอนเลยก็ได้เพื่อน หมาจะมีข้อดีก็คือมันหาของให้เราทุกวัน อืม หนึ่งครั้งมันจะหาอะไรก็ได้ แล้วแต่มันอะอาหารสองหรือแบตเตอรี่อะแล้วแต่ แล้วแต่ดวงอะแบบนี้ดีกว่า แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วก็จะกลายเป็น Ghost Dog ผมขอเรียกว่า Ghost Dog นะ เพราะว่ามันรูปร่างมันไม่เหมือนกับหมาปกติอะ ถ้าเป็นมนุษย์หมาป่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะใน อี พี แรกอะ แต่ อี พี สองยังไม่เคยเห็นใช่ไหมล่ะ Ghost Dog อะ ผมเคยแอบไปแล้วรอบนึง แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ไอ้นี่ คือ มันไม่ได้มีเสียงนะ เอ่อ ฟีลประมาณแบบ มีติ้งติ้งติ้งมีเสียงน้ำรั่ว เอ่อ รั่วบนเพดานของฉันนะ ผมก็แปลได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวขอจัดการโจรก่อน เกือบแล้ว เนี่ยหมาไปแล้ว จากนั้นก็รอ What อ๋อ เพื่อนมันแลกก็คือเมื่อกี้มันแลกกับอันนี้ ที่ผมบอกว่าเป็น support อะไร เมื่อนี้กดฮิวอะไร ช่องแอร์หรือช่องระบายอากาศสองอันนะท่านผู้ชมปิดแค่อันเดียวก็พอแล้ว ปิดสองอันเกินเดี๋ยวเราจะเสียเลือดเร็วอืม เดี๋ยวผมกินอาหารแล้ว มันเหลือกระป๋องเดียวเผื่อโดนขโมยเผื่ออะไรด้วย โอเคเราออกไปข้างนอกได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกด ออกไปข้างนอกเลยแล้วกัน รออีกสองคน อีกคนนึงจะไปด้วยเหรอโอเคไปหมดเลย หนูไปยังอ่ะ โอเคหนูไปแล้วเปิดเลย เออ เออตอนนี้เราขาดน้ำและอาหาร ปึ๊บ พลังงานหมด อืม คนบ้าไปยัง โอเคคนบ้าไปแล้ว ตอนนี้พลังงานเราหมดนะท่านผู้ชม โอ้ ไล่เลยป่ะสเปรย์ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะส่วนใหญ่จะเอาไปแลกของมากกว่าสเปรย์อ่ะ toolbox เรามีอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวผมฮิวรอเลยแล้ว เอากดเช็คไปแล้วเหรอ โอเครู้เรื่อง เมื่อกี้นี้มีหนูนะเดี๋ยวผมจะปล่อยดีกว่า ตัวอะไรเดินอะเพื่อนเราวะ เดินแบบ กูคิดว่าเป็นแบบ เอเลี่ยนหรือตัวอะไรบุกสิ เดี๋ยวไปดูดูดิ โอเคยังไม่ใกล้มากมันต้องชิดๆกว่านี้ โหเราใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้ด้วยนะตอนพลังงานหมด คือเราต้องไปหาแบตเตอรี่ อ่ะวันนี้เราต้องปิดละ น้ำอาหาร เอ้ย ทีหน้าผมเอาสบู่มาเยอะ อืม ไอ้ซับนี่นี่นี่ ดีนะกดทันพอดี เชี่ยมนุษย์หมาป่า เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้มันช่วยเราด้วยนี่ว่าเฮ้ยถือว่าทำดีทำดี เฮียนักกล้ามนักกล้าม นักกล้ามเหมือนแคลว แบตเตอรี่เราไม่มีเราใช้คอมไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ถือว่าโอเคแต่เราไม่มีอาหารและน้ำ กำจัดไปเลย ไม่มีหน้ากากไม่มีหน้ากากแก๊สด้วยดิ อีกยี่สิบวิท่านผู้ชม ตรงไหนรั่วตรงไหน ซ่อมเลย แล้วตรงนี้ผมกดไม่ได้อะ โอ้ มันจะพังแบบพังสับสมเลยนะว่ะ ปึ๊บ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  โอเค เฮ้ย สแกนมา ถ้าอันนี้สแกนมาก็คือวิธีการจัดการนะท่านผู้ชมก็คือ ยืนอยู่เฉยๆห้ามหมุนตัวห้ามขยับ โอเค ไป โอ้โห โจรมาอีก มันเอาอะไรไปอีกอะ โอ้โห โจรมาเอาเมคคลิปอีก อ๋อ อันนี้ศาสตราจารย์ ถ้าเราช่วยเราจะได้อะไร เอา เอาแบบนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ ลองดู ลองดู ครั้งหนึ่งผมช่วยก็คือเราต้องป้องกันไอ้ ไอ้อันนี้แหละ ไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ย กันจาก หุ่นยนต์ ซึ่งเป็นไอ้ตัวนี้แหละ แม่งโผล่มาพอดีเป๊ะด้วย ประเด็นคือมันโผล่มาพอดีเป๊ะด้วย อืม เนี่ยผมจะได้ไฟแล้ว อีกนิดนึง ไอ้เครื่องสแกนมา ผมห้าขยับ ไอ้ชิบหายเอ้ย อืม เนี่ย เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้วะ ไม่ทัน โอ้ เครื่องพังว่ะ ป้องกันไม่ทัน ใช่แล้ว เกิดอะไรขึ้นอีกอะ เมื่อกี้นี้อะไรเนี่ย ปึ๊บ ตอนนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะโอ้มองไม่เห็นด้วย เมื่อกี้นี้มันขึ้นอยู่นะแต่ผมไม่ได้สังเกตเอ้ยไฟฉาย เอ้ยเก็บประทันพอดี ดีใจ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำและอาหารนะ แล้วก็ไม่คิดด้วย ชิบหาย ยังไม่ได้เอาน้ำกับอาหารเลยที่เนี่ยแม่งตามมาแล้ว โอ้โหแล้วตามมาแบบ ตามติดเกิน อืม แล้วก็ต้องไปหาแบตเตอรี่โอ้แล้วก็ตีมันเลยดิพี่ โอ้อย่ายุ่งกับคอโอ้โหกี่ตัวเนี่ย ทูบ็อก แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไม่มีเลยกูจะตายแล้วเนี่ย เดินยาวเลยแล้วกัน เผื่อจะเจออะไรดีๆ อาหารเอามาแล้วกัน ครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชม หมายถึงเลือดตัว เฮ้ยแบตเตอรี่ เจอแล้ว เราต้องกลับแล้ว ทางกลับมาไปทางนี้ได้ผมจำได้อยู่ ขอแวะหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ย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 จะตายจะตายจะตาย จะตายกูจะตายกูจะตาย แหละ เออ อยู่ได้กี่วันเนี่ย โอ้สิบแปดวัน